เอาหมูน้อยบ่
แม่นเฮ็ดฮีด
เอา เอาไปเฮ็ดฮีด ตัวนั้นน่ะสี่แสนซ้ำนี้จักแสนซ้ำนี้
ห้าแสน
ตัวซ้ำนี้ห้าแสน ขายเป็นโลบ่ล่ะ
ขายเป็นโลก็ได้
อ๋อ สิบพันสามพันได้มั้งเนาะ อ่าเป็นแต่แซ่บเนาะขนมเนาะ ขนมไปเลยซื้อมันน่ะนี่ ขนมโคก เขาจี้มาแต่เวียดนามบ่
แม่น
โอ้เว้าลาวเก่งเนาะเจ้าก็เนาะ ได้หลายปีแล้วบ่มาเนี่ย
สิบปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วเนาะ
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้วเมื่อยนำโรย เมื่อยนำโรยนะ
เซโปนค่อยบ่ห่างเจ้าไป ยุ่งยากเพียงใด จะอยู่คู่ใจมาให้มัน จะสุขหรือทุกข์จะขออยู่นำเจ้าทุกวัน ข้านี้บ่เปลี่ยนแปรผัน เหมือนคนลาแล้วเซโปน เซโปนแต่ก่อนเป็นเซลำลึก ตอนปางมีศึก ภาษาสุธีซอกซ้ำ ทุกคนต้องจาก พัดพากจากถิ่นเซโปนข้านี้ขออยู่ดนดน จนกว่าฟ้าดินสลาย เซโปนวันนี้จะต้องเฮืองหุ่ง สิ่งที่หมายมุ่ง บ้านเกิดบิดอนมารดา ข้าบ่ขอห่าง ที่ได้ห่วมพัฒนา ให้สมดังคำคนสาสุมังคลาได้กลับคืนบ้าน เซโปนเชิญสวนกลับคืนบ้านเกิด ผู้มีกำเนิดมาเถิดมาสร้างช่วยกัน มาห่วมแห่งใจ แห่งกายด้วยความหมายมั่น มาห่วมสร้างสรรค์ เซโปนให้เป็นสายใจ เซโปนวันนี้จะต้องเฮืองหุ่ง สิ่งที่หมายมุ่ง บ้านเกิดบิดอนมารดา ข้าบ่ขอห่าง ที่ได้ห่วมพัฒนา ให้สมดังคำคนสาสุมังคลาได้กลับคืนบ้าน เซโป
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆกันยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตลาดเช้าเมืองเซโปนนี้มื้อนึงนะมานอนอยู่เซโปนทุกคนยังไม่ทันได้เดินทางกลับเมืองเมืองพีน นะแวะนอนพักผ่อนเพราะว่าเดินทางมามืดก็เลยพักผ่อนอยู่เซเมืองเซโปน ก็เลยได้โอกาสนี้ถือเอาโอกาสตอนเช้าๆนะ อ่าอัปเดตอ่า การค้าขายอยู่ตลาดเช้าเมืองเซโปน อ่ามีแนวอยู่แนวกินได้เลยตามฤดูกาลนะแต่ละแต่ละช่วงฤดูมันก็อาหารการกินมันก็มีคือกันทุกคนนะเขาเจ้าจะมีอาหารตามฤดูกาลมาขายแล้วก็เฮือญาติพี่น้องเขาได้รับซื้อนะ แต่ว่าพิเศษสุดตลาดเซโปนมันต้องมีหมูน้อยนะทุกคนนะมีหมูน้อยได้
สี่แสนเออท้อง
โอ้เอาหมูน้อยบ่
แม่นเฮ็ดฮีดนะ
เอา เอาไปเฮ็ดฮีด
แม่น
โอ้
หมอพอจะได้หมูดอน
อ๋อหมูดอนบ่ได้เนาะ จักแสนสำนี้ไหม
สี่แสนเลย
สี่แสนกีบ ตัวตัวราคามันสี่แสนสี่แสนกีบ เริ่มต้นนะสี่แสนเนาะ
แม่
แต่เก้านี่เริ่มต้นสามแสนห้า มื้อนี้อัปเดตขึ้นมาเป็นสี่แสนสี่แสนกีบขึ้นไป นะพวกเลยจะได้เฮ็ดฮีดเฮ็ดข้องผู้ขอต่อแหน งานประเพณีต่างๆมาเอาโลดนี่ตลาดเสาเสียปูนนี่ตั้งแต่เช้าๆนี่
นี่
เสื้อย่างเสื้อกระท่อไว้เฮ้ยเรียบร้อย
ถามเขาก็เด้อ
เออ
มานมานมาน <laughs> มานมานโลดได้
มันมัน
นี่ เลดสับลาบอยู่นี่ มึนมือแล้วอยู่นี่เนาะ
เออประมาณสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงแล้วมือเออ อยู่เชลเลอร์นี่บ้านบ้านทะโค้งนี่บ่
แม่น
เออบ้านทะโค้งในส่วนหลาย
วัตถุเมิดขายหมู
ตัวนั้นนะสี่แสนซ้ำนี้จักแสนซ้ำนี้
ห้าแสน
ตัวซ้ำนี้ห้าแสน
แม่น
อ๋อ หมูเทิกหมูแม่มีหมด
มีครบหมด
เออ นี่แหละตลาดเซโปน พอเริ่มมาเซโปนไม่ได้เห็นหมูหมูน้อยเชือกกระท่อนี่ถือว่ามีฮอดเซโปนนะ <laughs> สบายดีไหมเอ้ย
เจ้า
ลงมาขายหมูเนาะเอออยู่บ้านท่าโค้งนี่บ่
ท่าโค้ง
ท่าโค้งเนาะโอ้ท่าโค้งนี่หมูหลายเนาะ ท่าโค้งมาเลยนี่ โอ้ นะท่าโค้งหมูน้อยท่าโค้ง ตัวใหญ่กว่าหมูตัวหนึ่ง
มาส่งเฮามันนั่นก็ โตขี้ลายมือเฮาส่งงานไปเฮ้ยดิ
เพิ่มเบิ้งชำนี้ก่อนทุกคนเลยอันนี้คือหมูน้อยเสียโปนนะ เดี๋ยวเราสิไปเลาะตลาดน้ำกันนะ อันเบิ้งนี้ตลาดเนี่ยอยู่แนวกินนะ ขาย มันเผาเนาะ ฮอดฤดูมันเผาแล้ว มีมี่ไง ต้มไข่ โอ้แม่ค้านี่ลงแต่เช้าขนาดมื้อนี้เนาะ หาเลาะเบิ่งก่อนเด้อกินในมื้อนี้ ขายข้าวฮ้อนแล้วนี่เนาะ ขายเป็นโลบ่ล่ะ
ขายเป็นโลก็ได้
อ๋อ สิบพันสามพันได้มื้อเนาะ อ๋อข้าวสุก น้องสาวเพิ่นมาขายตลอดคู่มื้อทุกมื้ออยู่นี่นะนี่อาหารการกิน เพิ่นเริ่มมาแวะก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นได้เด้อทุกคนเด้อนี่ สาวแม่ค้าใจดี เป็นปิ้งไก่ชำนี้ปิ้งเท่าไหร่ละ สามสิบพันกีบเนาะ เวไปเวไปงานทุกคนเลย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมีทงมีทันมาซื้อเอารอดตลาดเซโปน
ก็ไปซื้อ เงินลงมา
อ่าเป็นแต่แซ่บเนาะขนมเนาะ ขนมไปเลยซื้อมันนะนี่ ขนมโคก โอ้คักคักคัก ขนม เป็นแต่แซ่บเลยทุกคนเลย เอาไปเลยเฮ็ดอันนี้
อันนี้
โดย
เซอร์มันใส่มันใส่มะพร้าว
มันเนาะเออมันกับมะพร้าว เป็นแต่แซ่บเด้ คนขายทุกทวนยามเช้า อ้อมขี้เหล็กก็มี
แล้วมาเลาะแต่เสา
แต่เช้าได้มื้อนี้ได้
ไป เอาเนาะข้าวเหนียวได้บ่ว่า หมกป่าส้มผักเชียนผักกาด
ส้มผักเซียนนี่มีคู่มือเนาะ
โอ้ยเนี่ยมันได้บ้านเฮาต้องมี
โอ้
คือตะกี้
อาหารบ้านเฮาอาหารหลักบ้านเฮา
ปิ้งไก่ลาดก็มี
<laughs> ค่อยเคยค่อยเคยซื้ออาหารอยู่ร้านเหล้าไปกินตลอดนะก่อนจะออกถ่ายคลิปเรามาหาอาหารแถวนี้แหละทุกคนนะ นะเป็นอาหารที่มักกินก็คือส้มผักเซน ปลาบิได นะ หารอรอเบิ่งก่อนเด้อแม่ค้าเด้อ นี่เป็นคู่เลยนี่เนาะเก็บมาเป็นคู่เลยมื้อนี้ อืม อาหารแนวอยู่แนวกินทางทางนี้จะเป็นอาหารตลาดตลาดเช้านี่จะเป็นอาหารสุกเบิ่ง ซาลาเปา
ซาลาเปาซาลาเปาจ้า
อืม ขนมซาลาเปา เจ้าจี อืม เจ้า เจ้า เจ้าจีเค้กวันเกิด นะตลกดีนะทุกคนเจ้าจี คล้ายๆคือภาษาจีน อ๋อข้าวจี้เนาะ เบิ่ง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 ข้าวจี้ก่อน ข้าวจี้มาแต่เวียดนามบ่
แม่น
โอ้เว้าลาวเก่งเนาะเจ้าก็เนาะ ได้หลายปีแล้วบ่มาเนี่ย
สิบปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วเนาะ
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้วเมื่อยนำโรย เมื่อยนำโรยนะ อ่าพี่น้องชาวเวียดนามมาค้ามาขายพี่ อยู่ลาวขายขนมขายข้าวจี้เนาะ มีโอบ่เวียดนามหน่อย มีโอฮะ <laughs> มีโอแล้วอ่ามีโอแล้วแม่น่ะข้าวจี้ อ่าเรามาอยู่ลาวสิบปีแล้วมาค้ามาขายโดดๆเมื่อบ้านเธอนึงเพิ่นว่า เบิ่งนี่ในป่า มาคู่มือเลยเห็นคู่มือเลยป่าป่าเซบังเฮงป่าเซโปน นะ เมืองเซโปนมีแม่น้ำเซหลายสายนะนับแต่เซบังเฮงเซโปนเซเกาะมันหลายเซหลายโต๊ะเข้ากันฉะนั้นปูปลาเนี่ยก็จะหลายนะอยู่ที่ตลาดเนี่ยพออยู่พอกินเนี่ยอยู่เนี่ยกินมีบกแพะทุกคนเลย เป็นหอยเป็นหอย จักพันซ้ำนี้นะ เช้าพันเนาะ สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่โตสิบสี่โตเช้าพัน อันนี้จะป่าธรรมศาสตร์ป่าจากห้วย ป่างามๆเลย ซื้อมาลาบเมื่อกอยกินครับปิ้งยามเช้า ก่อนจะออกไปเวไปงาน สิเป็นปลาแห้งก็มีนะทุกคน
Đâuบ่เบียนเงินนะเยี่ยมมันนี่
เอา
เยี่ยมเงินชุบสามแสนนี่ ตัวแรงดาวมาใจ
คือเอาน้อยให้เอาสามล้านโลด
โอ้บ่บ่บ่
<laughs>
บ่เบียนเงินเอาสามล้านบ่ได้ดอก
เอาสามแสน
สามสาม
สามแสนเอาสามล้านชุก
บ่ได้บ่ได้
Nợ ba triệu luôn.
<laughs>
ไม่ยังไงนะ จับก่อนจะก้าวบ่ฮอด
ฮะ
บ่ยังไงนะ
ยังไม่ฮอด
ดาวเอ้ย
ป่าบ่
บ่ไม่ได้นะ
อ๋อ
เรือเห็นเงิน
เห็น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 เออเจ้าพ่อเพิ่นจะอันนั้นเพิ่นซื้ออันนั้นเนาะเพิ่นซื้อเห็น
นั่นแหละเพิ่นมา
เออ
เงินบ่พอบอกน่ะ
บ่พออีก <laughs> เอา ยืมกันก็ได้ทุกคนเลย
เอาชั้นหนึ่งก็ได้
อืม
เอาชั้นตัวนี้
ซื้อปลาบ่
โลชองนี่นะ
บ่
เอาไว้ เอาเก้าชีพไปช่วย
ซื้อปลาซื้อปลา อันนี้ปลาบูนี่
ไม่ได้ เก้าชีพไปได้ไอ้
มื้อนี้คนมีหลายไปเลยมื้อนี้ คนหลายจะเป็นซอยเบื้องนี้ทุกคนซอยทิศตะเวนตก ผู้คนจะละจะหนาแน่น หน่อไม้แห้งหน่อไม้ อ่ะเป็นเวลาสามเดือนแล้วแหละอัปเดตเด้อทุกคนในเบิ่งอันนี้จะเป็นกุ้ง กุ้งธรรมชาติ
โช่ยเฉลยเนี่ย
นี่ กินกุ้งเปิ้ลเนาะ
ช่วยแล้วเขานี่นะหมอมนี่หรอก
ถ้วยหนึ่งสิบพันเนาะ เออถ้วยน้อย ทำนี่สิบพัน
ซื้อกระถ้วยอันนี้หายกระถ้วยอันนี้
อ้าว เออโอ้ยสามพันก็พอดีก้อยแล้วนี่
เอาไปก้อยโลด
อืม
ซื้อซอยดีกว่าพอได้ก้อยได้นั่น
สามถ้วยสองอ่ะเงินหยอ
เบื้องนี้กับกุ้งคือเดียว
เบอร์นี่กับกุ้งคือเดียวนี่กุ้งเต้นหยาบๆอยู่นี่
อ๋อ
กุ้งปลาแห้งเฮ็ด
อาหารหลายเนาะนี่เฮ็ดเฮ็ดบ้านเฮ็ดบ้านเฮานี่
เฮ็ดบ้านเฮาเฮ็ดบด
เฮ็ดโบส เออ
สามกล่องห้าสิบก็ได้เอาซอยดีกว่า
อันนี้สามกอกห้าสิบพัน
อืม ซื้อซอยได้มา
น้องร้อยบาทแล้ว เลาะเลาะเบิ่งก่อนแม่เอ้ยนี่
ใช่ใช่ใช่เลย
โกยเงา อ่ารอตลาดยามเช้าเมื่อมื้อนี้เฮ็ดบดปรากฏว่าหลายหลายแหละมื้อนี้เฮ็ดบดนี่ มื้อนี้เฮ็ดบดหลาย หน่อไม้ยังมีหลายหน่อไม้
มาเด้อมาเด้อมาซอย
ขายผักขายมี
ซื้อซอยเดี๋ยวก็ลูกเอ้ยมาอันนี้นะ
นะ มะเพลออันนี้นะ
อ้ายมาโทพลังกินได้มันแซ่บนี่เออ
มาโทฝรั่ง อ่าตมาโทฝรั่งก็มีบัดนี้
เอามือชิมเบิ่งนะกว่า
มาน้อย
เออเออเลาะเบิ่งก่อนแม่เอ้ย
นี่เอามือชิมเบิ่งนะกว่านี่กูละกล่อง
เออ เอา
บ่เคยกินแล้วจะให้กินน่ะ
กะไน กะไนหนูอันนี้
ก็นั่ง
อืม โอ้ผักอีคูมัดเท่าไหร่มัดอีคูนี่
มาสิบพัน
มัดสิบพัน แม่ค้าขายดี อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหมูป่า
ชื่อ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 
เชื่อเชื่อเนาะ <laughs> อืม
มาเด้อมาเด้อ
หาเลาะเบิ่งก่อน อ่า ซื้อหมดทุกคนนี่จะพอแห้งแล้วเนาะ <laughs> ชุดทางเนี่ย <laughs> อุดหนุนหมดทุกคนทุกหานนี่พอแห้งแล้วอ่า เห็ดบดนี่มาเห็ดบดหลายขนาดเลยมันนี่
บ่มีต่ออ่ะ
น้ำพักบ่นี่นะ กระสูบเนาะ เท่าเลิกกระป๋องนี้นะ
สี่สิบ
สี่สิบ โอ้สี่สิบพัน
แซ่บใส่กินโลดนะ ไม่จ้าไม่ห้อยกบ
เออ เอาปองหนึงแม่เอ้ย อันเจออาหารมักแล้วนี่น้ำหาอยู่แต่หึง <laughs> กระสูบ เอากระสูบไปกินกับอัน
แต่มันนี่ได้ไหม
นอดซอยจุป่าเฮ้
นี่เด้
บ่
อ้าวป่าชื่อแล้วกับป่า
เอา มีหลายอยู่ หายากคือผักอันน้ำผัก
ห้าพันแล้วมาต่ออ่ะไปสู่เลย
อ่ากับหนึ่งสี่สิบพัน
ห้องประโกน
ในมือก้อนๆนะ
ห้าพันห้าพันตัว
สามพันเด้ มามื้อนี้สี่สิบเพิ่มขึ้นสามพัน <laughs>
ทอนหกสิบเนาะ
โดยทอนหกสิบพันกีบ
อันนั้นนะห้าพัน จับเลย
อันนี้ผักขี้ส้มผักขี้ขมด้วยนี่เนาะ
เออแม่นเลย
อืม
อ่า เอาปะ ได้เด้อน้อย
โดยโดยโดย อ่ะได้อาหารมักละ อาหารที่ชอบที่ชอบ ผักนางคูไอ้คู
แล้วมาเอาพี่เลยสัมภาษณ์แล้วเนาะ
สิบพันบ่มัดหนึ่งนะ
สองเทือกเข้ากองแล้ว
ฮะ
ไม่เท่าเฮ็ดอีแน่
โยอีเมยางน้ำหลังเฮาจะได้เฮาเถอะดอ
ตลาดเรา
<laughs>
จะไปพูดละไปเด้อ
ฮะ
ไม่เท่ามาแล้วมาจะ
เฮาทางพุนบ่ จะน้อยจังไป
ไปเยี่ยมแน่
อันนี้มาโกยทะนี่ อืมต่ำส้มคักเลยนี่ กระโตกพื้นบ้านเฮามี เท่าเลิกกระโตกนี่
เลยเจ้าของ
มาแหละอายะ
แค่หนึ่งแค่หนึ่ง
แสนหนึ่งหมูกะลำ หมูแสนเนาะ มาแตาบ้านเลิศนี่นะ
บ้านหัวโคก
บ้านหัวโกก โอ้เอากระโตกมาขาย กระโตกแบบไม้พุงไม้พางเฮานะ แต่ราคาก็บ่แพงทุกคนหนึ่งแสนกีบ
ยกมา
ขายอยู่
จะมีแขงน้อยขิงน้อยก็หลาย
เออมื้อหน้าเขาซื้อครีมใส่เจ้า
กระลอกกาแฟพร้อมเนาะนางขายเครื่องพร้อม
ขายเครื่องพร้อม
<laughs> กระลอกกาแฟน้ำ
พร้อมสามสาวพร้อม
<laughs> เออ อ่าตกกบมานี่ เบิ่งนี้ อาหารหลายเบิ่ง คนก็หลายเครื่องก็หลายเบิ่งนี่ ผักก็นับแต่มัด ห้าพัน ขึ้นไปแล้วทุกคน ห้าพัน สิบพัน มะขามป้อมอันนี้เนาะ มะขามป้อม กินแล้วซื้อนอน
มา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  รถได้ลูก
มักแตงหอยก็มี โอ้เฮ็ดบดหลายมื้อนี้ เต็มหมดเลย เฮ็ดบดมาฮอดตลาดเซโปนหลายนี่ ฮอดฤดูกาลมาแล้วทุกคนนะ ผักมีซีซ้อม หลายที่สุดเลยอยู่ตลาดเซโปนทุกคนจะแตกต่างกับตลาดเมืองอัสสะพรนะ แถวนี้มีแต่ผักทั้งนั้นเลย ส่วนเบื้องนี้นี่จะเป็น พี่น้องชาวเผ่าบรูมาจากบ้านต่าง มาแต่บ้านต่างๆนะผู้บางคนก็มาแต่บ้านไก่เด้นี่เขาเจ้าจะมาขายทั้งนี้ส่วนหลายก็มี หลายๆเผ่าที่มาขาย ขายเครื่องป่าของดงขายอาหารตามธรรมชาติ อาหารตามฤดูกาลทุกคนนะ เป็นเผือกเป็นมั่น
เซโปนวันนี้จะต้องเฮืองหุ่ง สิ่งที่หมายมุ่งบ้านเกิดที่ดอนมารดา ข้าบ่ขอห่าง ที่ได้ห่วมพัฒนา ให้สมดังคำคนสาสุมังคลา ได้กลับคืนบ้าน เซโปนเชิญชวนกลับคืนบ้านเกิด ผู้มีกำเนิดมาเถิดมาสร้างช่วยกัน มาห่วมแห่งใจ แห่งกายด้วยความหมายมั่น มาห่วมสร้างสรรค์ เซโปนให้เป็นสายใจ
อันนี้จะเป็นขิงน้อย ขิงเนี่ยที่มาของมันเนี่ยเขาเจ้าเอามาแต่ป่านะเป็นขิงป่า และชาวบ้านนำมาปลูก อยู่ตามสวนต่างๆมันก็จะ รสอ่ากินมันจะหอมมันจะแซ่บกว่าขิง อ่าเขาเขาเจ้าขายอยู่ในเมืองนะ ขายในเมืองจะเป็นขิงใหญ่ทุกคน ถุงหนึ่งสิบพันนี่เนาะ สิบพันบ่เออ นะ ผักนาคูอันนี้นะ ถุงหนึ่งสิบพันกีบ
ขอบใจเด้อซื้อซอย
โดยโดย มัดเท่าพันนะสิบพันเนาะ
เออ ใช่เท่าหกบ่
แล้วก็หุ่นก็จะปิดเนาะ
หกพันห้าสิบบ่
ก็หุ่นแล้วก็ปิดเราตัวไปเอาแล้วไปหัน
หกมัดห้าสิบพันเลยทุกคน
ตัวขายเท่าได้ค่ะอันนี้
หนูชื่อพัก
อ่ะ
ช่วยแม่ในหนู
เอาเขาเลย พัก
ผักอีคุเอามาขันส้ม
สี่สิบห้าสิบหกสิบพัน
มัดสิบ
มัดสิบได้
หก หกหกมัดห้าสิบแล้ววะ
หกพันละห้าสิบอ้าว
อ่า
เอออ้าว
หกมัดห้าสิบพันกีบ
เออ
แม่ค้าขายข้าว ซื้อในเริ่มแม่ค้าเนี่ย
สื่อยี่
ที่ยี่ โอ้ลงมาขายคู่มือเนาะ
แม่มาขายทุกมื้อ
ซื้อเขาเลยสามพัน
ยิ้มงามๆเลยเขากองอ่ะ
อาหารเช้า
เฮ็ดสปิกสเปียวอยู่
<laughs> อาหารเด้เอาไปเลย นี่นี่เอาตัวนี้มกเขาเลยนี่
ประมาณสิบพัน
เออเอาเอามกนึง กินแบบง่ายๆอาหารบ้านๆ สาวยี่ ซื้อคือนี้คือซื้อคือจีนเนาะ